สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันนะว่า ROV เนี่ยเขามีอัปเดตมาใหม่นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นการยกเลิกการผูกระบบกับ Facebook นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาข่าวสารจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะรวมคำถามสำหรับใครที่สงสัยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ อัปเดตข่าวสาร ROV มาใหม่แน่นอน 100% นะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมกันได้เลยนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ROV ก็ได้ลงในแฟนเพจว่าจะยกเลิกการผูกบัญชีกับ Facebook นะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องมิจฉาชีพก่อนนะ ซึ่งมิจฉาชีพอ่ะชอบแอบอ้างเป็นแบบ Garena ROV ให้เรากรอกรหัสอะไรของเราเข้าไปนะคะ แบบในแบบฟอร์มของเขานะ แล้วเขาก็จะแบบเหมือน My Hack ID เราอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งแบบว่าคนก็หลงเชื่อกันหลายคนอยู่นะ คิดว่าแบบเกมจะส่ง skin ให้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประกาศใหญ่จากทาง Garena ROV Thailand เลยนะสำหรับใครที่ล็อกอินอยู่กับ Facebook นะคะ ก็ไม่ต้องเครียดนะ ซึ่ง อันนี้มันจะมีผลตั้งแต่วันที่ 12 มีนาเวลา2นาฬิกา14นาฬิกาก็คือบ่าย2โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างแล้วก็สรุปให้สั้นที่สุดนะคะทุกคน สมมติว่าเรามี Facebook ที่ยังไม่เคยเชื่อม ROV นะคะ แบบว่าเป็น Facebook ใหม่เลยที่แบบเราจะสมัคร ID ใหม่ สมมติว่าเราจะสมัคร ID ใหม่วันที่ 13 มีนาคมนะคะ เราก็จะสมัครไม่ได้แล้ว ต้องไปสมัครกับทางเป็นรหัส Garena ได้อย่างเดียวนะ ทุกคนอาจจะงงไหมแบบว่า คือยกเลิกการเชื่อม Facebook อะก็คือไม่สามารถใช้ Facebook ในการเชื่อมเล่น ROV ได้นะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเชื่อมนะ แต่สำหรับคนปกติหรือคนปัจจุบันน่ะที่เขามี ID Facebook อยู่แล้วนะ แบบว่าที่ผูก ROV ไว้กับ Facebook ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ แต่แค่นับตั้งแต่วันที่ 12 มีนาหลังจาก บ่าย 2เป็นต้นไปนะคะ ก็ไม่สามารถผูกกับ Facebook ได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคน เน้นย้ำนะคะว่าผู้เล่นใหม่สำหรับใครที่มี ID Facebook แล้วก็เชื่อมได้เหมือนเดิมเหมือนปกติเลยนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านข้อสงสัยแล้วก็บอกข้อสงสัยนะว่า อะไรที่ทำได้หรือว่าทำไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ยังไงนะคะ กับการเชื่อม ID นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะว่า ROV มาตอบข้อสงสัยอะไรได้บ้างนะ ก็เกมนะคะยังจะล็อกอินผ่านได้ Facebook ได้เหมือนเดิมนะ ใช้ได้ปกตินะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่สามารถใช้งานได้ในครั้งนี้ที่การยกเลิกของระบบคืออะไรนะคะ คือระบบการผูก ID กับ Garena เข้ากับ Facebook นะคะ ไม่ใช่การล็อกอินเกมผ่านทาง Facebook แล้วก็สำหรับคนที่เคยผูกบัญชีไปเมื่อหลายปีก่อนนะ ก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ก็ยังเข้าล็อกอินผ่าน Facebook ได้ตามปกติเลยนะ แล้วก็จะมี ID Garena ที่สมัครใหม่จะผูก Facebook ไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็ตอบว่าใช่นะคะ ก็ต้องไปสมัครกับทาง ID Garena โดยตรงเลยนะ การล็อกอินด้วย ID Garena ไม่มีผลอะไรนะ แล้วก็ ID Garena ที่ผูกกับ Facebook นะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะทุกคน ทุกอย่างจะใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าไปสมัครใหม่อ่ะ มันก็จะเชื่อมกับ Facebook ไม่ได้แล้ว แต่อันเดิมที่สมัครอ่ะ มันก็ยังใช้ได้ปกตินะคะถ้าย้ายเครื่องยังล็อกอินได้ไหมก็ล็อกอินได้ตามเดิมเลยนะคะสำหรับ ID เก่าใครล็อกอินด้วย Facebook ไปย้ายไปเครื่องใหม่ก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้นะคะ แต่ถ้าแบบจะสมัคร ID ใหม่ผ่าน Facebook นี้ก็ทำไม่ได้แล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2567 นะคะ หลังบ่าย 2 นะ ถ้าไม่ได้ผูกกับบัญชีกับ Garena กับ Facebook ID จะโดนลบไหมก็ไม่ถูกนะคะ ซึ่งมันจะมีแบบว่าให้เชื่อมกับ ID Apple ID อะไรประมาณนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการ ROV ลงให้มาเลยนะคะว่าเกมจะไม่มีการลบ ID ใดๆทั้งสิ้นทุก ID นะคะ ไม่ว่าจะ ID ผูกบัญชีหรือไม่ผูกบัญชีจะล็อกอินผ่านทาง Facebook หรือ Garena ID เก่า ID ใหม่ ทุก ID ไม่มีการลบนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ต้องห่วงเรื่องการล็อกอิน ทุกคนสามารถล็อกอินได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะล็อกเอาท์หรือย้ายเครื่องไม่มีปัญหาใครล็อกอินด้วย Facebook ล็อกอินเหมือนเดิมได้นะ แล้วก็ใครล็อกอินด้วย Garena ล็อกอินได้เหมือนเดิมนะคะ ใครล็อกอินได้ทั้ง2ช่องทางก็สามารถล็อกอินได้เหมือนเดิมนะ ไม่มีการนำปุ่มล็อกอิน Facebook ออกนะคะ คือก็จะมีสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะ การล็อกอินเข้าเกมด้วย Facebook ไม่เท่ากับการผูกบัญชีด้วย Facebook นะคะ การล็อกอินด้วย Facebook คือการใช้ Facebook สมัคร ID และมาเข้าเกมผ่าน Facebook หลังจากนี้นะคะทุกอย่างเหมือนเดิมแค่แล้วก็สมัครล็อกอินได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหานะคะ การผูกบัญชีคือการนำ ID เกม Garena มาผูกกับ Facebook ให้บัญชี Facebook กลายเป็นเจ้าของ ID ซึ่งทุกคนจะทำหรือไม่ทำก็ได้ก่อนหน้านี้ไม่มีผลต่อการเข้าเกมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่หลังจากนี้ ไม่มีผลต่อการเข้าเกมนะ หลังจากนี้นะคะไม่สามารถผูก ID ได้แล้ว การปิดระบบผูก ID นะคะ จะช่วยไม่ให้มิจฉาชีพเอา ID ของคุณนะคะ ไปผูกกับ Facebook คนร้ายนะคะ ซึ่งมันมีการโกงรหัส ID เกมกันเยอะจริงๆนะ มาใน ID คุณ คุณจะเป็นเจ้าของ ID คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ให้ใครยึด ID เราได้นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ทุก ID ล็อกอินได้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีการลบย้าย ID ทุกกรณีนะคะจะสรุปให้อีกทีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการยกเลิกผูกบัญชี Facebook นะทุกคนสำหรับใครที่มี ID Facebook อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าเล่นได้ล็อกอินตามปกติได้เลยนะ แบบว่าไม่ว่าจะทั้งแบบ Facebook เก่า Facebook ใหม่อะไรก็เล่นได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าจะไปสมัครแบบล็อกอินผ่าน Facebook หลังวันที่ 12 มีนานะคะ เวลาบ่าย 2นะ ก็ไม่สามารถล็อกอินกับ Facebook ได้แล้วนะคะ ต้องไปสมัคร ID ใหม่กับทาง Garena ROV นะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ ประมาณนี้นะ ใครสงสัยอะไรก็ไปคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเรารู้เดี๋ยวเราไปตอบนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ